สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ทรงเป็นพระบรมราชินีที่มีพระปรีชาสามารถมากมายหลายด้าน เป็นที่ประทับใจและชื่นชมของพสกนิกรชาวไทยและทั่วโลก และอีกด้านหนึ่งคือด้านการบิน ทรงมีพระปรีชาสามารถในการทรงบินกับเครื่องบินทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ 8 ธันวาคม 2553 ทรงสำเร็จการฝึกและการศึกษาตามหลักสูตรการบินของหน่วยฝึกการบินพลเรือนกองทัพอากาศ ทรงทำการบินกับเครื่องบินแบบเซสนา T41 16 มกราคม 2554 ทรงสำเร็จการฝึกและการศึกษาตามหลักสูตรการบินทหารบกอากาศยานปีกติดลำตัว ชั้นมัธยมของโรงเรียนการบินทหารบก ทรงทำการบินกับเครื่องบินแบบเซสนา T41 6 ธันวาคม 2555 ทรงสำเร็จการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรการบินของโรงเรียนการบินกองทัพอากาศ ทรงทำการบินกับเครื่องบินแบบ CT-4E และ PC-9 เสด็จไปทรงฝึกและศึกษาการบินเพิ่มเติมณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงผ่านการทดสอบและได้รับใบอนุญาตนักบินของสหภาพยุโรป ออกใบอนุญาตโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ดังนี้ ใบอนุญาตนักบินส่วนบุคคล PPL วงเล็บ A ทรงทำการบินกับเครื่องบินแบบเซสนา 172 มูเน่ M20 ไพเพอร์ PA 34 เซเนสกา ใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรี CPL วงเล็บ A โดยมี Type Rating ของเครื่องบินแบบ Boeing 737 300-900 และใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอก ATPL Theory ทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ปัจจุบันทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วย ทำการบินกับเครื่องบินพระราชพาหนะ Boeing 737-400 และ Boeing 737-800 นับว่าทรงเป็นพระบรมราชินีที่ทรงมีพระปรีชาสามารถอย่างยิ่ง เป็นที่ประทับใจของพสกนิกรโดยทั่วไป และทรงเป็นพระราชินีในดวงใจ ของพสกนิกรคนไทยทุกคน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสุภมิตรบุญประสงค์ ผู้พิพากษาศาลฎีกา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาค 3 พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 นาวาอากาศเอกพัฒาแก่นทับทิม ผู้บังคับการกองบิน 21 พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมหาวนาราม เวลา 18:02 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดมหาวนารามอำเภอเมือง มีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโร เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะประธานโครงการก่อสร้างพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง ถวายพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่อินแปลงจำลองขนาดหน้าตัก 9 นิ้วแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระครูสารกิจโกศลสุดใจนิโสโก เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม ถวายพระกริ่งพระเจ้าใหญ่อินแปลงแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ วัดมหาวนารามหรือที่ชาวอุบลราชธานีเรียกว่าวัดป่าใหญ่เดิมเป็นวัดราชต่อมายกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2521 ภายในวัดแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วนประกอบด้วยเขตพุทธาวาสมีพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงและพระอุโบสถอยู่กลางวัด เขตสังฆาวาสเป็นที่พักจำพรรษาของพระสงฆ์และสามเณร และอีกส่วนคือโรงเรียนกิติยานวิทยาเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 160 รูป ภายหลังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่วัดมหาวนารามแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 เวลา 19:04 น.กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร